กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube Channel เตียงสูบที่ไม่ใช่โรคด้วยนะครับก็ตามที่ได้เปิดโหวตลงไปในชุมชนนะครับว่าจะทำซีรีส์อะไรต่อดีนะครับผลโหวตก็ออกมาเป็นที่ชัดเจนมากนะครับผมว่าอยากให้ผมทำคลิปซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องหลอนๆในเคโรโรนะครับในหัวผมตอนนี้เนี่ยก็มีประมาณ 2-3 เรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องหลอนๆในเคโรโรเนาะถ้าใครมีมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับโดยจะขอเริ่มจากไอ้ตัวนี้ละกันเนาะกับตัวละครสุดหลอนที่มี reference มาจากหนังเรื่อง The Ring แน่ๆเลยครับสำหรับใครที่ไม่เคยดูหนังเรื่องนี้เนี่ยผมก็ขอ spoil สั้นๆนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยคือหนังผีหลอกครับบอกเลยว่าคือหนังผีหลอกที่หลอกคนจริงๆอ่ะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้เนี่ยคือมันวางแผนไว้หมดแล้วครับคนที่วางแผนเนี่ยก็คือผีนั่นเองครับ <laughs> และในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวละครอย่างไทเกอร์ฮอสกันครับสำหรับใครที่ต้องการจะเข้าเนื้อหาเลยเนี่ยผมจะขึ้นเวลาไว้ให้ตรงหน้าจอนะครับผมต่อไปนี้ผมจะขอเข้าสู่ช่วงสนทนานะครับโดยขอสงวนสิทธิ์ให้กับผู้ที่เป็น supporter ให้กับช่องผมตั้งแต่100 บาทเป็นต้นไปได้มีสิทธิ์เข้าร่วมช่วงนี้ของรายการทุกครั้งนะครับเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ของผู้สนับสนุนใจดีกันเลยครับแย่ละสมาชิกหมดตลอดเลยแบบนี้ต้องเอาไปซื้อเกมใน Steam อ้าวหยอกๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมสมัครต่อ <laughs> ขอบคุณมากครับรู้สึกเกรงใจอ่ะเพราะว่าไม่มี special content อะไรให้เลยอ่ะเอาเป็นเรื่องเล่าดีไหมเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าผมไปรับการอบรมอะไรอย่างนี้เนาะของทางมหาลัยนะครับแกก็เชิญคนดังหรือว่าเจ้าของธุรกิจมาเล่าให้ฟังนะครับถ้าอยากฟังเนี่ยก็บอกมาได้นะครับผมจะสรุปเป็นเรื่องสั้นๆมาให้นะครับผมว่าผมไปได้ยินได้ฟังอะไรที่น่าสนใจมาเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณคุณวิกเตอร์อีอีมากเลยนะครับที่เป็นสมาชิกผมมาโอ้โห3 เดือน4 เดือนแล้วมั้งเนี่ยขอบคุณมากๆอีกครั้งนะครับต่อไปเรามาเริ่มสุ่มคอมเมนต์กันเลยครับคอมเมนต์แรกจากคุณกวางนักสู้กุนขแมไอเดียตอบคำถามท้ายคลิปได้มาจากช่อง Gladius KB ใช่ไหมครับใช่แล้วครับผมช่อง Gladius เนี่ยถือว่าเป็นช่องที่ผมชอบมากๆเลยนะดูมาตั้งแต่ม.4 นะครับผมตอนนี้ก็ปี 3 แล้วเนาะผมเคยคิดที่อยากจะทำช่องที่มีเนื้อหาที่มีคุณภาพเหมือนกับช่องพี่ต้อมให้ได้นะครับผมแต่โอ้โหมันยากจริงๆเนาะพี่เขาเนี่ยทำมาตรฐานไว้สูงมากๆเลยครับผมและก็รู้สึกว่าชอบช่วงสนทนาท้ายคลิปของพี่แกครับแล้วก็ช่วงสนทนาเนี่ยผมเคยเอาไว้ช่วงท้ายคลิปแล้วครับผมแต่ด้วยเหตุผลที่ว่าเมื่อถึงช่วงสนทนาแล้วเนี่ยคนมันกดออกนะครับเมื่อคนกดออกแล้วเนี่ย YouTube มันก็คิดว่าเอ้ยคลิปนี้เนี่ยคนดูไม่จบนะครับมันก็เลยคิดว่าคลิปนี้มันไม่มีคุณภาพนะครับมันก็เลยจะไม่แนะนำให้คนอื่นมาดูต่อนะครับผมแต่ว่าถ้าผมเอาคั่นไว้ช่วงแรกเนี่ยมันก็อาจจะช่วยลดปัญหานี้ได้นะครับผมอันนี้ผมแค่ทดลองไว้ก่อนเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมคุณกวางนักสู้กุนคแมครับขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมไปต่อที่คอมเมนต์ที่2เลยครับจากคุณนุ่นมินิโซ Channel NMC ครับมาแล้วมาแล้วช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้มาดูเลยแต่จะหาเวลาว่างมานะครับกองทัพจูราร่าโหดกันนะแต่พอมาเจอพวกเคโรโลเลย fail กัน ขอบคุณน้องนุ่นมากเลยนะครับผมเป็นขาประจำที่อยู่กับช่องผมมาก็โอ้โหตั้งแต่มีผู้ติดตามแรกๆเลยนะก็มาคอมเมนต์ตลอดนะครับขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับว่างตอนไหนก็ค่อยเข้ามาดูก็ได้นะครับผมคลิปเนี่ยก็คิดว่าน่าจะอัพตลอดเนาะก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะครับคอนเทนต์เนี่ยก็อาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอดนะครับผมคุณนุ่นมินิโซครับไปต่อกันที่คอมเมนต์ที่3เลยครับจากคุณหิวข้าวโพดโกโกวาตอนตี 3โอ้ยแม่นหยังอีกดูไปหลับไปเอา ผมชอบนะเวลาที่ทุกคนเปิดคลิปผมดูแล้วเนี่ยก็แบบเปิดดูก่อนนอนอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าคลิปไหนที่เราเลือกเปิดดูก่อนนอนเนี่ยมันถือว่าเป็นความสุขเล็กๆได้เลยนะผมก็ชอบนะครับผมแบบว่าเราชอบเสียงของคนคนนั้นแล้วแบบกล่อมเรานอนไปเลยอ่ะขอบคุณมากนะครับผมที่ดูไปหลับไปนะฮะแต่ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันน่าเบื่อจนทำให้คุณหลับเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเราไปต่อที่คอมเมนต์ที่4เลยครับจากคุณ ช่างมันเถอะครับเคโรนสตาร์คืออะไรเหรอครับ เคโรนสตาร์คือเครื่องหมายความเป็นหัวหน้าที่ติดอยู่ตรงหน้าอกของเคโรโระครับในตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นปริศนาสำหรับผมอยู่นะว่าไอ้เคโรนสตาร์เนี่ยมันมีไว้ทำอะไรกันแน่ครับบ้างก็บอกว่าเหมือนฮาคิอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ใช้ออกคำสั่งกับพวกที่อยู่ในสถานะที่อ่อนแอกว่าหรือว่ายศที่ต่ำกว่านะครับผมสามารถใช้ออกคำสั่งกับคนอื่นได้อะไรเงี้ยแบบว่ามีพลังอะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถควบคุมคนอื่นได้เนาะอย่างเช่นในตอนที่ออกคำสั่งกับสมาชิกของกองร้อยการุรุครับผมในตอนนั้นก็เท่ใช่หยอกนะครับผมสามารถตามไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ที่ขวามือนะครับขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับไปต่อที่คอมเมนต์ที่5เลยครับคอมเมนต์ที่5จากคุณสการาชิมิยะชูราร่าโผล่มาตอนที่เท่าไหร่ครับตอนที่202ครับผมแหมคำถามแบบนี้ผมไม่อยากนับเลยนะเพราะว่ามันตอบให้ง่ายๆเนาะเดี๋ยวไปที่คำถามที่5ใหม่เลยครับผมคอมเมนต์สุดท้ายจากคุณแก้งโก2511ครับชอบมากๆอยากให้ทำตั้งนานมาก <laughs> ขอบคุณที่รอนะครับผมก็อยากทำมาตั้งนานแล้วแหละครับแต่ว่าข้อมูลเนี่ยมันก็ยังน้อยอยู่เนาะแล้วด้วยเหตุผลที่ว่ายังดูไม่ถึงนะครับผมมันก็เลยทำให้คลิปที่พูดถึงพวกแก๊งชูราร่าเนี่ยออกมาช้าเนาะกว่าจะออกมากันครบทุกตัวเนี่ยก็เล่นเอาตอนที่200เลยนะครับขอบคุณที่ชอบนะครับผมเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยขออนุญาตนะครับ เมื่อเราเข้าสู่เนื้อหาหลอนๆกันแล้วเนี่ยก็ขอเปลี่ยนบรรยากาศกันสักนิดหนึ่งนะครับไทเกอร์ฮอสเป็นตัวละครที่เราเห็นครั้งแรกก็อาจจะรู้สึกเลยว่าการปรากฏตัวของมันเนี่ยคุ้นๆนะครับ ใช่แล้วครับตัวละครตัวนี้เนี่ยได้ inspiration มาจากตำนานเรื่องเล่าของญี่ปุ่นอย่างเรื่องซาดาโกะครับตำนานซาดาโกะเนี่ยมันเรียกได้ว่าเป็นเหมือนพวก creepypasta หรือว่าเป็นตำนานเมืองหรือว่านิทานครับผมจะขอเล่าเรื่องราวโดยย่อให้ทุกคนได้รับรู้ที่มาของซาดาโกะนะครับซาดาโกะเนี่ยมีแม่อยู่คนนึงซึ่งคุณแม่เนี่ยก็ทำอาชีพประมาณว่าเป็นผู้วิเศษเป็นนักกายสิทธิ์ครับก็เลยมีคนนำเรื่องราวของคุณแม่ของน้องซาดาโกะไปตีพิมพ์เพื่อเผยแพร่นะครับแต่ปรากฏว่า เรื่องราวของคุณแม่น้องซาดาโกะเนี่ยก็ทำให้คุณแม่เนี่ยโดนดูถูกเหยียดหยามหนักถึงขั้นที่ว่าคุณแม่เนี่ยต้องฆ่าตัวตายเลยนะครับหลังจากนั้นน้องซาดาโกะและคุณพ่อก็เลยย้ายที่อยู่ครับแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปเนี่ยน้องซาดาโกะเหมือนกับว่าพลังจิตของน้องเนี่ยตื่นขึ้นมาครับคุณพ่อของน้องก็เลยพาน้องไปพบกับคนที่เป็นหมอทางด้านนี้ครับนั่นก็คือหมอคนเดียวที่ตีพิมพ์เรื่องราวของคุณแม่น้องซาดาโกะนั่นแหละครับเมื่อคุณหมอท่านนี้ได้รับรู้เรื่องราวของน้องแล้วเนี่ยก็อยากจะตีพิมพ์เรื่องราวของน้องให้คนอื่นได้รับรู้อีกครับแต่ก็เหมือนกับว่าน้องซาดาโกะเนี่ยจะระลึกถึงความทรงจำได้ว่าถ้าหากนำเรื่องราวของน้องไปตีพิมพ์เนี่ยก็จะเจอจุดจบเหมือนกับแม่นั่นแหละน้องก็เลยปฏิเสธหมอคนนี้ไปครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดครับว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมายังไงครับผมแต่ที่แน่ๆเนี่ยน้องเสียครับว่ากันว่าคุณหมอที่ต้องการจะตีพิมพ์เรื่องราวของน้องเนี่ยโกรธแค้นน้องครับที่น้องซาดาโกะเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือครับก็เลยบีบคอน้องแล้วก็เอาน้องเนี่ยไปโยนทิ้งในบ่อน้ำครับแต่ไม่รู้ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหรืออะไรครับน้องยังไม่ตายครับน้องฟื้นขึ้นมาแต่เมื่อฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยน้องก็พยายามปีนขึ้นมาจากบ่อน้ำครับแต่ว่าปีนเท่าไหร่เนี่ยก็ปีนหนีออกไปไม่ได้สักทีครับจนเล็บของน้องซาดาโกะทั้งแตกทั้งแหกน้องพยายามอยู่แบบนั้นอยู่7วันเลยครับผมน้องก็ค่อยๆอ่อนแอลงและก็จากไปด้วยความรู้สึกที่เครียดแค้นเป็นอย่างมากครับ เมื่อความเครียดแค้นของน้องบวกเข้ากับพลังจิตเนี่ยความแค้นและพลังจิตของเธอนั้นก่อให้เกิดภาพเคลื่อนไหวขึ้นมาครับเทปที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเทปที่ไม่มีเครื่องหมายแต่ถ้าใครเปิดขึ้นมาดูแล้วเนี่ยก็จะเจอกับผู้หญิงที่ทุกคนก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วครับว่ากันว่าใครที่ดูวิดีโอนี้จะมีอันเป็นไปใน7วันครับวิธีแก้คำสาปเนี่ยนั่นก็คือทำสำเนาม้วนเทปนี้ขึ้นมาแล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นครับเรื่องราวมันดังจนถูกนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดเลยครับผมภาพยนตร์ที่ถูกดัดแปลงมาจากตำนานซาดาโกะนั่นก็คือเรื่อง The Ring ครับผมก็ขอจบบรรยากาศหลอนๆไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับเพราะรู้สึกว่าอ่านไม่ค่อยถนัดนะครับผมแหมเรื่องซาดาโกะในสายตาของผมเนี่ยถ้าจะให้เปรียบเทียบให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆเลยมันก็คือมันเหมือนกับการส่งข้อความต่อกันไปเรื่อยๆใน Facebook เมื่อก่อนนะครับผมอารมณ์ก็ประมาณว่าฉันชื่อจุดๆๆฉันมีตัวตนอยู่จริงๆและเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับฉันถ้าคุณไม่เชื่อสามารถไป search Google ข่าวการเกิดอุบัติเหตุของฉันได้เลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่ส่งต่อข้อความนี้คุณก็จะมีอันเป็นไปใน3วัน7วันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เคยได้รับข้อความแบบนี้นะครับผมซึ่งสิ่งที่ผมตอบกลับไปสั้นๆนั่นก็คือคุยครับ จบที่มาของตัวละครแต่เพียงเท่านี้นะครับผมต่อไปเราก็จะมาเข้าสู่ในส่วนของเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ Tiger Horse กันแล้วนะครับตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในตอนที่ 64 ครับผมสำหรับชื่อของมันเนี่ยถ้าให้แปลตามตรงเลยก็แปลว่าม้าเสือนะครับถามว่ามีจริงไหมก็มีจริงแหละนะผมไป search ใน Google มานะครับไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาจริงๆนะครับชื่อของ Tiger Horse เนี่ยเป็นการเล่นสำนวนญี่ปุ่นโดยตรงนะครับมีความหมายว่าการบาดเจ็บหรือว่าความเจ็บปวดอะไรทำนองนี้แหละก็อาจจะสื่อถึงความเจ็บปวดของซาดาโกะอะไรทำนองนี้แหละเนาะ Tiger Horse เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่หน้าตาค่อนข้างน่ารักน่าชังนะครับผมมันเป็นสิ่งมีชีวิตอวกาศเนาะอยู่ในสถานะที่เป็นปรสิตครับผมสปีชีส์ปรสิตมันจะคอยเกาะเรื่องฝังใจที่อยู่ภายในจิตใจของเหยื่อครับผมเพื่อใช้เป็นพลังงานให้พวกมันครับและที่สำคัญมันเป็นอมตะด้วยครับผมเมื่อเข้าไปอยู่ในความทรงจำของใครแล้วเนี่ยวิธีการจัดการไอ้หมอนี่ก็มีอยู่วิธีเดียวครับนั่นก็คือใช้สิ่งที่อยู่ในความทรงจำนั่นแหละจัดการกับมันครับผมเรามาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในตอนนี้กันครับเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้พวกเราทุกคนได้มาเผชิญหน้ากับ Tiger Horse เนี่ยนั่นก็คือ10จัตวาโดโรโรที่อยู่ๆก็มีอาการซึมเศร้าที่รุนแรงผิดปกติครับถึงแม้พี่แกจะซึมเศร้าเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันผิดปกติจนทุกคนจับสังเกตได้นั่นเองครับจ่าสิบเอกคุรุรุเนี่ยก็เลยเสนอให้กับทุกคนว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็ลองเข้าไปในความทรงจำของ10จัตวาโดโรโรเลยสิเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็มีแต่ต้องทำตามแล้วแหละครับผมเพราะจะได้ทราบสาเหตุนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่ทำให้10จัตวาโดโรโรต้องกลายเป็นแบบนี้ครับเมื่อเข้าไปในหัวของ10จัตวาโดโรโรแล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นก้อนความทรงจำอันเลวร้ายและก็ความทรงจำที่ดีของ10จัตวาครับเมื่อลองมองเข้าไปในความทรงจำก้อนหนึ่งนั้นเนี่ยเราก็ได้คำตอบครับว่าสาเหตุที่ทำให้10จัตวาโดโรโรกลายเป็นแบบนี้เนี่ยนั่นก็คือช่วงครึ่งแรกของตอนเนี่ยกองร้อยเคโรโรมันต้องวิ่งหนีฝูงเนียวโรโรหลายร้อยหลายพันตัวครับผมแต่ในระหว่างที่ทุกคนกำลังวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันอย่างสุดชีวิตนั้นเนี่ยสิ่งที่เคโรโรทำกับโดโรโรนั้นนั่นก็คือการเตะตัดขาของโดโรโรครับเพื่อให้โดโรโรสะดุดล้มแล้วให้โดโรโรกลายไปเป็นเหยื่อของเนียวโรโรครับผมเพื่อที่เคโรโรและคนอื่นๆจะได้วิ่งหนีรอดต่อไปได้นั่นเองครับและนั่นก็กลายเป็นสาเหตุที่ทำให้10จัตวาโดโรโรเนี่ยช็อกสุดขีดเลยครับผมไม่คิดว่าเพื่อนจะทำแบบนี้เนาะแต่หลังจากนั้นก็มีภารกิจที่ต้องทำกันครับนั่นก็คือการไปแก้ไขความทรงจำของโดโรโรครับความทรงจำที่แย่ๆของโดโรโรในวัยเด็กนั้นเนี่ยก็ถูกแก้โดยพลทหารทามามะครับในระหว่างที่กำลังแก้ไขความทรงจำไปเรื่อยๆเนี่ยไทเกอร์ฮอสก็ได้ปรากฏตัวออกมาให้พวกเราได้เห็นกันครับผมเมื่อพวกเคโรโรเห็นแบบนั้นแล้วเนี่ยก็ถึงกับกรี๊ดแตกเลยนะฮะตอนนี้ มันไล่ตามเล่นงานพวกเคโรโรครับผมแล้วเจ้าไทเกอร์ฮอสเนี่ยมันกำลังอยู่ในสภาวะที่โกรธสุดๆเลยนะสาเหตุที่ตัวมันโกรธเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าพลทหารทามามะได้ไล่ชำระล้างความทรงจำที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งแหล่นั่นแหละครับความทรงจำเหล่านั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับอาหารของไทเกอร์ฮอสครับจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้มันโกรธสุดขีดอย่างที่เราเห็นกันเลยเนาะในระหว่างที่กำลังหนีนั้นน่ะพลทหารทามามะก็ได้คิดจะโจมตีใส่ไทเกอร์ฮอสครับโดยใช้ทามามะอิมแพกเนาะแต่ปรากฏว่าไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยครับเพราะถ้าไม่ใช้สิ่งที่มีอยู่ในความทรงจำของโดโรโรจัดการมันเนี่ยนั่นก็เหมือนกับว่ามันเป็นอมตะเลยครับผมแต่ทุกคนก็ได้รับคำแนะนำจากจ่าสิบเอกคุรุรุมาครับว่าให้ใช้สิ่งของหรือว่าสถานที่ที่มีอยู่ในความทรงจำของโดโรโรเพื่อจัดการกับไทเกอร์ฮอสครับเมื่อเคโรโรได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ออกคำสั่งให้ลูกน้องแยกย้ายกันไปตามหาอาวุธที่อยู่ในความทรงจำของ10จัตวาดูครับเมื่อเคโรโรได้เข้าไปในความทรงจำอันนึงของโดโรโรแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะได้อาวุธชิ้นหนึ่งครับผมก็คิดว่ามันเป็นปืนแหละแต่ปรากฏว่ามันดันเป็นปืนของเล่นซะอย่างนั้นครับแต่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นครับผมที่ทำให้เคโรโรเนี่ยหมดสภาพจากการต่อสู้ไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับนั่นก็คือภายใต้ของเล่นนั้นเนี่ยมันมีชื่อของเคโรโรเขียนติดอยู่ครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเคโรโรเนี่ยมันแอบเขียนชื่อตัวเองครับเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของให้กับของเล่นชิ้นนี้ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยของเล่นชิ้นนั้นมันเป็นของโดโรโรครับเมื่อน้องโดโรโรในวัยเด็กเห็นว่าของเล่นชิ้นนี้เนี่ยมีชื่อของเคโรโรติดอยู่เนี่ยน้องก็เลยนำเอาของเล่นตัวเองเนี่ยไปให้เคโรโรครับผมโดยคิดว่าของเล่นชิ้นนั้นเนี่ยเป็นของเคโรโรคุงครับเมื่อเคโรโรรำลึกถึงความทรงจำอันนี้แล้วเนี่ยสวิชซึมเศร้าก็ทำงานขึ้นมาแบบทันทีเลยครับหมดสภาพจากการต่อสู้เลยครับผมเพราะสำนึกผิดกับเรื่องแย่ๆที่ตัวเองได้ทำลงไปในวัยเด็กครับในระหว่างที่เคโรโรกำลังจะถูกเล่นงานนั้นเนี่ยสิบตรีกิโรโรก็ได้เข้ามาช่วยไว้ครับในระหว่างที่สิบตรีกิโรโรกำลังพาเคโรโรหนีไปเนี่ยเคโรโรมันก็ได้บ่นพึมพำถึงเรื่องราวที่มันเคยทำเรื่องแย่ๆไว้ในอดีตออกมาครับแต่อยู่ๆมันก็พูดเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมาครับนั่นก็เลยทำให้สิบตรีกิโรโรคิดอะไรออกได้ครับก็เลยล่อเจ้าไทเกอร์ฮอสไปยังสถานที่นั้นครับสถานที่นั้นเนี่ยเหมือนกับว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ครับผมมันมีชื่อว่าคิครอปอวกาศดุนะกิโรโรเนี่ยก็เลยล่อให้เจ้าไทเกอร์ฮอสเข้าไปในที่ที่เจ้าคิครอปอวกาศดุอยู่ครับผมโดยความที่เจ้าไทเกอร์ฮอสตามมาด้วยความโกรธอย่างบ้าคลั่งเนี่ยก็เลยล่อให้มันเข้าไปในที่นี้ได้อย่างง่ายดายครับไทเกอร์ฮอสเนี่ยก็เลยโดนคิครอปอวกาศดุจับกินไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมเป็นอันปิดฉากเจ้าไทเกอร์ฮอสไปในตอนนี้ครับแต่บทบาทของเจ้าไทเกอร์ฮอสเนี่ยก็ยังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับเจ้าไทเกอร์ฮอสเนี่ยได้กลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งในตอนที่ 122 ครับและการมีบทบาทในตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้เลยครับว่าหลอนกว่าตอนที่ผ่านมาอีกนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่ามันเล่นกับตำนานของซาดาโกะครับมีพล็อตเรื่องจากม้วนวิดีโอต้องสาปเหมือนกันครับผมจะเป็นยังไงก็มาลองฟังกันดูเลยครับเรื่องราวมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ใกล้เปิดเทอมฤดูร้อนครับหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจดีครับว่าช่วงปิดเทอมหน้าร้อนเนี่ยถ้าไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อสุดๆเลยใช่ไหมครับเคโรโร่ก็เช่นกันครับมันพยายามจะหาอะไรมาเล่นเพื่อแก้เบื่อนะมันก็เลยไปหาทุกคนในกองร้อยเคโรโร่เลยครับเพื่อที่จะได้หาอะไรแก้เบื่อเนาะแต่ก็ไม่มีอะไรถูกใจมันสักอย่างอ่ะเมื่อเคโรโร่ไปหาสิบเอกคุรุรุเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่อยู่ครับแต่คุรุรุได้ทิ้งม้วนเทปวิดีโอปริศนาไว้อยู่ม้วนหนึ่งครับผมจะเรียกว่าปริศนาไหมก็ไม่ได้ครับเพราะว่าที่หน้าปกของม้วนเทปวิดีโอนั้นเนี่ยมันเขียนไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับผมว่าห้ามเปิดเป็นอันขาดเพราะมันคือม้วนเทปวิดีโอต้องสาปครับแต่เคโรโร่กลับคิดว่าสิบเอกคุรุรุเนี่ยกำลังโกหกครับผมด้วยความที่สิบเอกคุรุรุคนนี้เนี่ยเป็นคนขี้โกหกครับถ้าบอกว่าวิดีโอนี้มันไม่น่าดูเนี่ยแสดงว่ามันต้องน่าดูสุดๆนั่นเองครับด้วยความคิดแบบนี้ของเคโรโร่เนี่ยก็เลยไปเปิดวิดีโอต้องสาปอันนี้ดูครับแต่สิ่งที่เคโรโร่คิดว่าน่าจะสนุกนั้นเนี่ยมันกลับกลายเป็นอะไรที่น่าฉงนครับแม้ว่าเนื้อหาในวิดีโอจะไม่เหมือนกับคลิปวิดีโอในตำนานของเรื่องซาดาโกะเนี่ยแต่ก็ให้บรรยากาศที่คล้ายคลึงกันครับโดยเนื้อหาในวิดีโอที่เคโรโรได้รับชมนั้นมีเนื้อหาทำนองว่าคนที่ดูม้วนเทปวิดีโอนี้จะต้องเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส ถ้าอยากจะรอดพ้นจากคำสาปนี้ คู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  มันจบแค่นี้ครับผมแสดงว่าม้วนเทปวิดีโอนี้เนี่ยไม่มีวิธีแก้คำสาปอยู่นั่นเองครับนั่นเป็นเพราะว่าหลังจากจบคำว่าคูคูคูแล้วเนี่ยวิดีโอมันก็ขึ้นคำว่าจบครับเมื่อขึ้นคำว่าจบแล้วเนี่ยตัววิดีโอมันก็ตัดจบไว้แต่เพียงเท่านั้นเลยครับและตอนนี้เนี่ยเคโรโระมันก็โดนสาปเป็นที่เรียบร้อยครับผมแต่เคโรโระเนี่ยก็ยังไม่รู้ตัวครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองนั้นโดนคำสาปเป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อเคโรโระรับชมวิดีโอนี้จบแล้วเนี่ยก็หงุดหงิดครับผมต่อว่าคุรุรุใหญ่เลยนะว่าคุรุรุเนี่ยหลอกให้ตัวเองมาดูม้วนเทปวิดีโอนี้ซะได้ตัวเองเนี่ยคาดหวังมากเลยว่าจะได้รับอะไรสนุกสนุกจากวิดีโอนี้นะแต่ดันมาทำให้ตัวเองผิดหวังซะได้อะไรทำนองนี้แหละเคโรโระมันก็เลยคิดจะออกไปสั่งสอนสิบเอกคุรุรุครับที่ทำให้หัวหน้าผิดหวังนะครับแต่เมื่อเคโรโระได้เปิดประตูออกไปนั้น ใช่แล้วล่ะครับสิ่งที่เคโรโระพบอยู่ตรงหน้านั่นก็คือซาดาโกะเวอร์ชัน Tiger Horse นั่นเองครับเคโรโระก็ตกใจใหญ่เลยครับผมแล้วก็สงสัยว่านั่นมันคือตัวอะไรกันวะนะ เพื่อความแน่ใจครับเคโรโระก็เลยแง้มประตูดูครับผม แต่มันก็ยังไม่หายไปไหนครับผมแถมมันยังเดินเข้ามาใกล้อีกต่างหากนะเคโรโรก็เลยสงสัยกับตัวเองครับว่าหรือว่าตัวเองเนี่ยจะเหนื่อยเกินไปจนทำให้ตาฝาดกันนะแต่ทันใดนั้นประตูมันก็เปิดเองครับ เคโรโรก็เลยตกใจวิ่งเอาหลังไปชิดผนังห้องเลยครับผมแต่คนที่เปิดประตูเข้ามานั้นน่ะก็คือฟูยุกิคุงเองครับเมื่อเคโรโรเห็นว่าฟูยุกิคุงเข้ามาแล้วเนี่ยก็เลยถามไปครับว่าบนทางเดินเนี่ยมีสัตว์ประหลาดอยู่หรือเปล่าฟูยุกิคุงก็เลยตอบไปว่าไม่มีอะไรเมื่อเคโรโรได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เลยคิดไปว่าหรือว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นนั้นจะเป็นภาพลวงตากันนะก็เลยลองไปเปิดประตูดูอีกครั้งหนึ่งครับแต่สิ่งที่เคโรโรและฟูยุกิเจอนั้นนั่นก็คือทั้งสองคนก็ตกใจใหญ่เลยครับผมว่าไอ้นั่นมันตัวอะไรกันนะ หลังจากนั้นประตูก็เปิดออกเองครับแต่คนที่เข้ามานั้นก็คือนัตสึมิจังครับผมและคนที่ตามเข้ามาติดๆอีกคนนั้นก็คือพลทหารทามามะครับทุกคนก็เลยแง้มประตูดูครับผมว่ามันมีอะไรอยู่ข้างนอกหรือเปล่าปรากฏว่าสัตว์ประหลาดอย่างไทเกอร์ฮอสเนี่ยก็ยังเพ่นพ่านอยู่ที่ข้างนอกประตูครับเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็สามารถสรุปเหตุการณ์ได้ครับว่าคนที่คิดจะเข้ามาในห้องนี้เนี่ยจะไม่เจอกับอะไรครับแต่เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยคิดจะออกไปก็ต้องเจอกับสัตว์ประหลาดตัวนั้นครับนั่นก็หมายความว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วก็เปิดประตูทิ้งไว้ครับทุกคนก็จะสามารถออกไปได้นั่นเองครับหลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าแม่พระมาโปรดครับผมคนที่เข้ามานั่นก็คือมัวจังครับทุกคนก็บอกกับมัวจังครับว่าอย่าปิดประตูนะแต่เพราะด้วยความที่เป็นมัวจังนั่นแหละครับน้องก็พูดว่าหนูต้องเรียกว่าอย่าเปิดประตูทิ้งไว้แล้วก็ปิดประตูไปเลยครับจบอยู่นะตอนนี้ <laughs> จบมากนะตอนนี้หลังจากนั้นก็มีโดโรโรใช้ประตูมิติเข้าห้องนี้มาครับเมื่อเคโรโรเห็นแบบนั้นแล้วเนี่ยก็กระโดด Rider Kick ใส่ไปทีนึงครับแล้วก็พูดขึ้นมาว่าใช่แล้วล่ะใช้ประตูนี้หนีออกไปได้นี่หว่านะครับเมื่อเคโรโรคิดได้แบบนั้นเนี่ยก็เลยรีบเปิดประตูมิติออกมาเลยครับแต่สิ่งที่เคโรโรได้เจอนั้น <laughs> เมื่อเริ่มจนปัญญาแล้วเนี่ยเคโรโรก็นึกขึ้นได้ว่ายังเหลือสมาชิกกองร้อยอีกหนึ่งคนครับผมที่ยังไม่ได้เข้ามาในห้องนี้นะนั่นก็คือพี่แดงกิโรโรนั่นเองครับก็เลยใช้รหัสมอสส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปเลยครับเมื่อติดต่อกันได้แล้วเนี่ยสิบตรีก็บอกว่าคิดจะมาห้องนี้อยู่พอดีเลยนะครับทุกคนก็ดีใจใหญ่เลยครับว่านี่แหละคือความหวังสุดท้ายของพวกเรานะครับเมื่อเคโรโรได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยก็บอกกับจ่าสิบตรีว่าขอให้ตั้งใจสิ่งที่ข้าน้อยจะพูดต่อไปนี้ให้ดีเลยนะแต่ปรากฏว่าสิบตรีก็เดินเข้ามาในห้องแล้วพูดว่าตกลงฉันจะฟัง แล้วประตูที่เพิ่งถูกเปิดออกมาเนี่ยก็ได้ปิดลงต่อหน้าต่อตาทุกคนครับเปรียบเสมือนว่าความหวังสุดท้ายของทุกคนเนี่ยได้ดับสิ้นลงไปต่อหน้าต่อตาทุกคนเลยครับผมเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยเรียบร้อยครับไม่เว้นแม้แต่โดโรโรนะครับผมก็ร่วมวงกับเขาด้วยนะหลังจากนั้นทุกคนก็ช่วยกันคิดหาทางออกครับโดยคิดสารพัดวิธีเลยนะจนมาจบกับวิธีที่เปิดเทปนั้นดูอีกรอบหนึ่งครับผมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือเพดานมันลดต่ำลงมาครับแถมใบพัดของพัดลมเนี่ยมันยังใหญ่ขึ้นอีกนะทุกคนกำลังจะโดนพัดลมฉีกเป็นชิ้นๆครับผมเมื่อเคโรโรเห็นแบบนั้นแล้วเนี่ยก็เลยโยนความผิดไปให้สิบตรีกิโรโรครับโดยบอกกับสิบตรีว่าไปสู้กับสัตว์ประหลาดข้างนอกเพื่อแสดงความรับผิดชอบของนายหน่อยสิ แล้วก็จับสิบตรีโยนออกไปข้างนอกให้สัตว์ประหลาดมาลุมเลยหมดสภาพ เมื่อจนปัญญาหนีจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าประตูอันนี้มันโผล่มาได้ยังไงครับทุกคนก็เลยกระโดดหนีออกจากห้องนี้โดยใช้ประตูอันนี้นะครับผมทุกคนก็หนีออกมาได้อย่างปลอดภัยนะก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์นี้จะจบลงด้วยดีครับหลังจากนั้นสิบเอกคุรุรุก็ได้บินกลับมายังบ้านฮินาตะครับผมกลับมาถึงปุ๊บก็โดนเคโรโรด่าปั๊บเลยครับเกี่ยวกับเรื่องม้วนเทปวิดีโอนี้นี่แหละเนาะคุรุรุก็เลยงงครับผมว่าเฮ้ยพูดถึงเรื่องอะไรกันเนี่ยเคโรโรก็เลยอธิบายให้ฟังครับผมว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรงี้งี้งี้ขึ้นนะแต่อยู่ๆเทปเนี่ยมันก็ดันเล่นเองอีกครั้งหนึ่งครับผมแล้วคุรุรุก็ได้พูดขึ้นมาว่าอ๋อ สัตว์ประหลาดที่แกเจอเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างนี้ใช่หรือเปล่า เมื่อเคโรโรเห็นคุรุรุเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยบอกให้ทุกคนดูหน้าของคุรุรุครับเมื่อเคโรโรหันไปดูที่หน้าของทุกคนแล้วเนี่ยปรากฏว่าหน้าตาของทุกคนก็กลายเป็น Tiger Horse ไปแล้วครับผมเมื่อเคโรโรเจอกับเหตุการณ์นี้เข้าเนี่ยก็เรียกได้ว่าหมดสภาพครับ <laughs> ก็จบตอนครับผมพร้อมกับเสียงของผู้บรรยายบอกว่าอย่าไปหยิบของของใครโดยพลการนะครับบทบาทของ Tiger Horse เนี่ยผมก็คิดว่ามีประมาณนี้นะครับผมหลักๆเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีบทบาทในตอนอื่นอีกไหมนะครับแต่ก็คิดว่าเท่านี้เนี่ยก็น่าจะเพียงพอที่ทำให้ทุกคนรู้จัก Tiger Horse มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมถ้าหากชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมอยากให้ทำเรื่องหลอนๆอะไรในการ์ตูนเคโรโรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันแต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ